สวัสดีครับช่อง leeming Show นะครับแม่วันนี้ คงต้องพูดถึงข่าวดังอีกข่าวหนึ่งครับชื่อของ อิมานเคริฟนะครับนักชกชาว แอลจีเรียนนะครับเป็นนักชกสาวเจ้าของเหรียญทองมวยสากล ปารีสเกมหรือโอลิมปิกเกมฤดูร้อนนะครับในรุ่น 66 กิโลกรัมที่ฝรั่งเศสนะครับเธอก็มีเรื่องราวนะครับถูกนักมวยอิตาลีเนี่ยประท้วง ถอดนวมถอดเฮดการ์ดนะฮะหลังชกไปได้ยกสองยก แล้วก็บอกว่าแกเป็นผู้ชายนะฮะ ก็รีบิจะย้อนไปกันละกันก็คือเมื่อ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับที่ตุรกี นะครับคุณอิมานเคริฟเนี่ยแกต่อยรอบรองชนะเลิศชนะจันแจ่มสุวรรณเพ็งของเรา นะครับแล้วทีนี้ จันแจ่มก็กลับบ้านกลับโรงแรมนอนนะฮะ ปรากฏว่ามีโทรศัพท์มาจาก ไอบ้าสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นแกบอกว่า เนี่ยตรวจเพศของคุณอิมานเคริฟแล้วเป็นผู้ชาย นะฮะ ไม่ผ่านเพราะฉะนั้นให้จันแจ่มเนี่ย ขึ้นไปต่อยรอบชิงแทนนะครับจันแจ่มก็ขึ้นรอบชิงแล้วก็ได้แพ้ไปได้เหรียญเงิน ทีนี้ พอมาโอลิมปิกเกมที่ปารีสนะครับ กลายเป็นว่า IOC หรือคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเนี่ยแกเทคโอเวอร์นะครับแกแบนไอบ้านะครับนะแกบอก ไอบ้าไม่โปร่งใสจัดก็ไม่เคลียร์ตัดสินก็ค้านสายตา แกไม่จัดละแกจะยุบไม่เอานะแล้วก็ไปฟ้องศาลกีฬาโลกก็แพ้นะครับไอบ้าแพ้นะก็ IOC ก็จัดทีนี้อยู่ๆมาครับแก มาพิจารณาว่าคุณอิมานเคริฟเนี่ย เป็นผู้หญิงให้ชกได้นะโอ้โหก็มันจะไม่ยุ่งเลยครับนะถ้า การแข่งขันมันจบไปแล้วแล้วได้เหรียญทองก็อาจจะมีวิพากษ์วิจารณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับนิตยสาร Redux นะครับขอแกเอาเอกสาร จากโรงพยาบาลเคมรินบิเซเตรในกรุงปารีสนะครับซึ่งตรวจเพศของเคริฟเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว ก็คือก่อนการแข่งขันโอลิมปิกเกมเนี่ยปรากฏว่าเธอเนี่ยมีโครโมโซม XY ของเพศชายครับแล้วก็มีอัณฑะภายในมีองคชาตขนาดเล็กไม่มีมดลูกรวมทั้งขาดเอนไซม์ 5 เป็นภาษาศัพท์เทคนิคการแพทย์เป็นตัวบ่งชี้ว่านะครับ ขาดเอนไซม์เนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเป็นเพศหญิงตั้งแต่แรกเกิด แต่ว่าเธอไม่มีนะครับนะแล้วก็เอกสาร อันนี้ก็ทำการวิจารณ์อีกครั้งว่าคณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC ปล่อยได้อย่างไรนะฮะเรียกร้องให้ยึดเหรียญจากเคลิฟด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้ายึดเหรียญจริงมีการทบทวน แล้วก็เอกสารนี้มัน ใช่เลยนะครับ ดีไม่ดีก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจันแจมอาจจะขึ้นไปเป็นนักชกที่คว้าเหรียญเงินโอลิมปิกเกมครั้งนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวรอดูความชัดเจนครับ IOC นี่ ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากครับ พอไอบ้าเลี้ยวซ้ายแกจะเลี้ยวขวานะฮะ ยุ่งไปหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูเรื่องของการตั้ง องค์กร World Boxing ว่าจะมีการชัดเจนยังไง และการบรรจุในโอลิมปิกเกม ที่นครลอสแองเจลิสอีก 4 ปีข้างหน้านะครับเดี๋ยวรอติดตามทางสมาคมต่อไปนะครับ คือสมาคมมวยของเรานะฮะแล้วก็รอ ว่า IOC จะทบทวนเรื่องนี้หรือไม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง leeming Show ปูนปูนชักชึกสวัสดีครับพี่ แล้ว
แล้ว ฝึกแล้วแล้วจึ๊ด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  เอ๊ะจึ๊ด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 
โอเค